สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง X Earth นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Forsaken วันนี้จะมาอธิบายสกิลของ Shedletsky และวิธีการเล่นของ Shedletsky นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยนะครับ มาดูที่ stat กันก่อนเลยนะครับ ระดับความยากอยู่ที่ 3 ดาวเลือดอยู่ที่ 100 ความเร็วการเดินอยู่ที่ 12 max speed อยู่ที่ 24 max stamina อยู่ที่ 100 stamina ลดอยู่ที่ 10 หน่วยต่อวินาที stamina เพิ่มอยู่ที่ 20 หน่วยต่อวินาที ต่อมาเรามาดูที่ความสามารถกันเลยนะครับ อันแรกจะเป็นในส่วนของ Slash cooldown อยู่ที่ 40 วิ ระยะเวลา stun จะอยู่ที่ 4 วินาที และ damage จะอยู่ที่ 30 หน่วย โดยที่ Shedletsky จะหยิบดาบของเขาขึ้นมา แล้วก็ฟันไปข้างหน้า ถ้าโดนฆาตกร จะทำให้ฆาตกรติด stun เป็นเวลา 4 วินาที โดยที่ถ้าเราฟันโดน จะแถม buff Resistance ขั้น 2 เป็นระยะเวลา 0.575 วินาที เป็น buff ที่ทำให้เราถึกขึ้นนั่นเอง แล้วก็ตอนที่เรากดใช้สกิลนี้ จะทำให้เราติด slow 75%เป็นระยะเวลา 1.575 วินาที อันสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ Fried Chicken ขอเรียกว่าไก่ทอดนะครับผม Shedletsky จะหยิบไก่ทอดขึ้นมากิน จะฟื้นฟูเลือดทันที 15 หน่วยเป็นระยะเวลา 5 วินาที เนี่ย จะฮิวเลือดต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ 25 หน่วย ก็จะเป็น 40 หน่วยเนี่ยแหละครับ ถ้าหากเราถูกตีขณะกินไก่ทอด จะทำให้การฟื้นฟูเลือดเนี่ยหยุดทันที ความสามารถของไก่ทอดสามารถใช้ได้ 2 ครั้งเท่านั้นต่อเกม ในส่วนของ gameplay Shedletsky ถือว่าเป็นตัวละครที่มีสกิลเอาตัวรอดค่อนข้างสูง เพราะว่ามีทั้ง stun และก็สกิล heal วิธีการเล่นก็เป็นการวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อน โดยที่เราต้องดักหน้าเท่านั้นนะครับ จุดอ่อนของตัวนี้คือตอนที่ใช้สกิล Slash จะเดินค่อนข้างช้า ข้างหน้าฆาตกรจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด หรือตอนเราจุกและ stamina หมด เราสามารถใช้สกิล Slash เพื่อเป็นการ stun ฆาตกรได้ และวิ่งจู๊ออกมาให้ไกลที่สุดจากฆาตกร ในส่วนของสกิลไก่ทอด พยายามอยู่ห่างจากฆาตกรให้ได้มาก ระหว่างตอนที่เรากินไก่ทอด จะทำให้การฟื้นฟูเต็มประสิทธิภาพ มีอีกหนึ่งวิธี ตอนเรา stun ฆาตกรได้แล้ว เราก็ยืนกินไก่ทอดหน้ามันเลยนะครับ เพราะเราจะมีเวลากินอยู่ และสามารถวิ่งต่อได้ ไม่ควรใช้กับฆาตกรจอห์นโดนะครับ เดี๋ยวเราจะหนีไม่ทันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในส่วนของ Shedletsky นะครับ ในเกม Forsaken ตัวละครนี้ค่อนข้างเก่งมากเลยนะครับ แทบจะไม่มีข้อเสียเลย แต่น่าเสียดายสกิล Slash เขาแถม slow มาด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ